ซับสวัสดีผู้ชมทุกท่านก็ด้วยกันนะครับอยู่ผมBlueSkyCasterGamerนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เกม Minecraft อีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่ในผีกันนั่นเอง แมพผีโคตรหลอนมัง มังนะน่าจะหลอน โอ้ยเหี้ย พี่แขกรับเชิญสองคนนะครับ และนำตัวด้วยไอ้นาย <laughs> โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มาจาก มาจากช่อง
ตีหางไป <laughs> อู้จะตาย อ่ะอ่ะพิษ เออเป็กซิโลโอเค อ่านี่นี่นี่โอเคโอเคโอเคนี่นี่ เออปะ
อะไร อะไรวะ
โอ้ this map you are ต้องหาอะไรอ่ะ ต้องหาอะไรวะ
แกด้วย
เออโอเคปะเริ่มยังปะ
เจ๊ไม่อะไร
ปะ อะไรอะไร
อ้าว
ฮะ
เนี่ย
ฮะมันได้ไงวะ อ๋อ ปะ โอ้ คลิปเดอะคราฟเตอร์โอ้เฮ้ยเหี้ย เหี้ยเหี้ยไอ้สัส ไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัส เกม loading กำลังมันกำลังอัพโหลดอยู่กำลังกำลังโหลดอยู่ เอ็งเอ็งเอ็งได้ยินใช่ปะ เออ เออพีทลืมบอกให้ให้ปรับแสงให้ให้ให้เป็นศูนย์ห้าสิบนะ ให้ปรับแสงห้าสิบนะห้าแสงแสงอะปรับไปห้าสิบเอา
ไอ้นี่ปรับปรับ
โอเค โอเคโอเคโอเค เอาผู้ชม เรา เออ ชมเรามาบุกกันเลย
เอาไว้
<laughs> พีท รุ่นพี่รุ่นพี่ไปนำก่อนเลยรุ่นพี่นำก่อนเลยรุ่นพี่นำก่อน <laughs> ยี่ยี่โคมึงไง สิบหกมึงแล้วมึงสิบหกแล้วไอ้สัตว์ไปดิเออ ไม่ไอพีทตีไอสัตว์ไม่ได้ <laughs> นี่กูตามอยู่เนี่ย ไปเฮ้ยเฮ้ย กี้อะไรวะ เฮ้ย
เชี่ย เฮียเข้ามาดิไอ้กูนำ ไอ้เหี้ยกูว่าเอ้ยเจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว
เออเออจัดการเลย
ไงวะ
เอาล่ะ
Hey guys ว่าไง
ไหนนะ Hey guy why I'm feeling this เฮ้ยเหี้ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูไม่น่าพูดเลยไอ้สัส
Guys
เอาหายเอาหาย เอา หาย หายแล้วเหี้ย
ไอ้ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายซ้ายอาปี
ขวาร้ายซ้าย
เอ้ยดีใจตรงกัน เอาล่ะท่านผู้ชม
Hey guys Hey guys
คลิปนี้อาจมีคำหยาบคำหยาบเยอะนะผู้ชมต้องทนฟังหน่อยนะผู้ชมนะมันมันมันพูดหัวเองนะเออ
เนี่ยจะมีสักแบบเลย Hey guys
Hey guy what your name เรามาหาครับผมผมมาหาของครับเพื่อได้หามาล่าท้าผีครับ เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่เห็นแล้ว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  มันไม่เห็นเหรอเมื่อกี้อะ
ไม่เห็นว่ะ
คือมึงมึงล็อกทำไมเหี้ยมึงเมื่อกี้มึงล็อกทำไม เหี้ยเหี้ย
อะไร
ไอ้สัตว์
ไม่รู้ได้เสียงอ่ะมึงลองเปิดเสียงโชว์ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูกูเจอตัวผีด้วยไอ้สัตว์
ได้ยินเสียงอีก ปรับไอ้เนี่ยดิปรับมอนเตอร์อะมอนเตอร์กระสุนเนี่ย ปรับไปสุดอะ เข้ามากูเลย
ไอ้สัตว์เลยประตูมันเอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไปทางไปทางไปทาง
โอ้ย ดูชมครับ ผมกลัวผีมากก็ต้องบอก
ไป
ช่วยโลกวันนี้ไว้ ช่วยโลกวันนี้ไว้ โอ้ยแหลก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 โอ้ยแหลกแหลกแหลก เชี่ย แหลกแหลกแหลก
ระวังโทรศัพท์มึงไม่ดีนะ
เชี่ยเชี่ย
เรื่องนี้
ทำไมไฟมันมันลุกมืดลงเลยเลย Hello my friend
ชีต เหี้ย
นี่คือผมกรีดแตกผมขออภัยด้วยผู้ชม
เจอกูเจอ
โอเคไปไปไป
ไปอยู่อยู่นี่แล้ว ไอ้ตรงข้างล่างแบบไอ้สองพันแปดอะไม่เท่าไหร่อะ
หนึ่ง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 
ไอ้นี่เท่าไหร่หนึ่งหนึ่งป่ะ
โคตรมืดอ่ะ โอ้โคตรมืด
ไม่ใช่ต้องไปอีกเหรอ Guys Hey guys
เพลงหยุดแล้ว เพลงหยุดเพลงหยุดแล้ว เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคนคนชอบหมี
สวัสดีครับ แพ้
ชาบาแห่ตกใจชิบหายเอ้ยเชี่ย
เนี้ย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 
เอาไปไปไป ไปเลย ฮะประตูปิดเอาปิดเอง
อ๋อกุญแจเปิดห้องไอ้สัตว์กุญแจเปิดห้องใช่ไหม
เฮ้ย ไม่เห็นเหรอ
เต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลยเชี่ยคนเต็มหน้าเลย
ว้าวสวยมากเลย
เดี๋ยวนี้ก็สวย
เออเชงเทงก็สวยนะเออเชงเทงก็สวยนะ
เหี้ย
อะไร
อย่าดิ
อะไร
ไง หน้าพวกมึงเลย
ฮะไม่เห็นกูไม่เห็นจริงๆอันนี้พูดจริงกูไม่เห็น
กินอ่ะ
ไม่เห็น เซิร์ฟมึงเห็นเหรอ
ไม่เห็น
โอเค วิญญาณอาตามอาฆาตแค้นแล้วมึง
อ๋อ
ฮัลโหลได้ยิน เอ้า ไอไอไอหลุดไอ้เหี้ย
เอ้า
เออเอออ่ะมึงลิดดิดมันหลุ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 ด เอออย่าหลุดนะ เฮ้ยไอไอวาบได้วะ ไอวาบได้วะ
นี่นี่เอาเลยเอาเลย
เอาเอางี้ผัดผัดกันเปิดเอาไหม เอาอยู่อยู่อีกู เอา เอา เฮ้ย สัต อ่าให้ให้ไอให้ไอให้ให้ไอ ไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ อะไรอะไรมึงเห็นอะไรเห็นอะไร Welcome to Horror Map
อะไรอ่ะ เราได้ยินเสียงชัดไหมเสียงชัดไหมเสียงเรา
เออชัดชัดชัด
เออไปตรงไปตรงประตู เปิดอะ
เออรอกูด้วยดิ
เอ๊ะเอ๊ะเฉียงขวานะ
เออพีทตรงไหนวะ <laughs> เราขึ้นเรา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 ขึ้นมามาข้างบนใช่ปะหรือหรือว่าอะไร ได้เต็มที่เลย ตรงนี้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 นี่นี่นี่ นี่นี่
อย่าตีกูดิ
<laughs> อ๋อ ขุดขุดเลยขุดเลย
อ๋อมันต้องเก็บไอ้นี่ครบก่อนแปดอั น่ะเดี๋ยวกระทุบได้เปล่า อ๋อ มันคือทางหนีสัตว์ มาละ
เอ้ยแต่ตรงนั้นอ๋อใช่น่าจะใช่น่าน่าจะใช่
อ๋อไปไปครบแปดอัน
เราเราเราหาได้สองอันเองเหลือหกอัน คือกูกลัวเป็นที่เตียงหมดดิ หรือจะ
หาที่ไหนกันนะ
หรือหรือจะหยุดเพียงแค่นี้ก่อนหรือหรือจะหยุดก่อนหรือจะหยุดหยุดอัดก่อน
เออหาเรื่อยๆ
เออตัวเองก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหใส่แว่นโคตรหล่อเลย <laughs> แบบไปตบมุกกูเลยอะอะไรนะ อ้าว